มีมากนักหนา สงสารมารดา เด็กตาดำดำ อาหารของเราต้องเอาใจใส่ กินผักผลไม้ กินไข่กินนม กินเนื้อกินขนม อบรมเรื่องกิน กินของดีดีที่มีวิตามินและมีโปรตีนเลือกกินหมดเลย
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะเลขานุการ กองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา ได้แต่งตั้งคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานของกองทุนโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา 9 คณะ ประกอบด้วย ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน ผู้แทนกองกำกับการอำนวยการ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ผู้แทนกรมอนามัย ผู้แทนกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ผู้แทนกรมบัญชีกลาง ผู้แทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นักประชาสัมพันธ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เจ้าหน้าที่โครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษาเป็นเลขานุการ นิเทศติดตามประเมินผลการดำเนินงานโครงการ เชิงประจักษ์ ตามแผนปฏิบัติการประจำปีพุทธศักราช 2557 เข้าพื้นที่ติดตามใน 5 ภูมิภาค ได้แก่ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ โดยติดตามโครงการเงินทุนหมุนเวียน ส่งเสริมผลผลิต เพื่อโครงการอาหารกลางวัน ในโรงเรียนระดับประถมศึกษา โครงการพัฒนาระบบสุขาภิบาลอาหารที่ดีในโรงเรียน โครงการอาหารกลางวันช่วยเหลือนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ การปรับเพิ่มค่าอาหารกลางวันของนักเรียน จากอัตรา 13 บาท เป็น 20 บาทต่อคนต่อวัน เพื่อรับทราบปัญหาและหาแนวทางการแก้ปัญหาร่วมกัน
แล้วต้องเช็คเด็กว่าวันนี้มากี่คน สั่งกี่จาน โอ้ผมดำเนินการไม่ได้แต่เอาตามท่านดำเนินการไม่ได้